สวัสดีครับ ผมเภสัชเอกนะครับ จากช่อง Be Better Man นะครับ ช่อง Be Better Man เราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อที่ว่าเป็นลูกผู้ชายโคตรแข็งแกร่งพันธุ์หายาก เป็นลักษณะผู้ชายประเภทหนึ่งที่ มีความไม่เหมือนใคร มีความแข็งแกร่ง มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นอิสระและตัวของตัวเองสูงไม่ ทำตามกระแสสังคม ผู้ชายอย่างนี้เป็นยังไง คุณมาดูกัน แล้วคุณก็เป็นได้ แล้วผมก็เป็นผู้ชายแบบนี้แหละ ผู้ชายที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่เข้าไปร่วมกับสังคม ทำตามโดยไม่คิด ผมเลือกเส้นทางของตัวเอง นะครับมาดูกันครับ ผู้ชายแบบนี้ มันแข็งแกร่งยังไง มันหายากยังไง ปกติแล้วเนี่ย คนทั่วไปก็อยากจะพูดอยากแสดงออก แต่ผู้ชายพวกนี้เขาจะค่อนข้างเงียบ แล้วก็ฟัง แล้วก็สังเกตเพื่อเข้าใจคน ให้มากที่สุด นะครับ คนที่เขาจะปฏิสัมพันธ์ด้วย คนที่เขาคิดว่าจะเป็นเพื่อน คนที่ต้องมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกัน เขาจะเงียบ จะฟัง จะทำความเข้าใจ จะสังเกตอ่านภาษากายของคนคนนั้น ค่อยๆเก็บรวบรวมข้อมูล แล้ว เขาไม่ต้องการการยอมรับจากใครทั้งนั้น เขารู้คุณค่าในตัวเอง เขาเข้าใจว่าตัวเองเป็นยังไง มีค่าแค่ไหน ดังนั้นเขาจะไม่ ออกอาการหรือแสดงหรือโอ้อวด เพื่อให้ คนอื่นในสังคมยอมรับในตัวเขา เพราะเขารู้คุณค่าในตัวเอง และเขามีเป้าหมายมีเส้นทางชีวิตของตัวเองที่ชัดเจน นะครับ ชัดเจนอาจจะไม่เหมือนใคร แต่ว่ามีความชัดเจนเป็นอิสระต่อคน ใครๆไม่ไปลอกเขา คิดที่ตัวเองว่าเราต้องการชีวิตแบบไหน นะครับ นี่ก็คือเขารู้จัก กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง ซึ่งคนทั่วไป ก็อยากจะ ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น ใช่ครับ ใช้คำว่าเหมือนคนอื่น คุณก็เลยไม่ได้คิดเองว่า ชีวิตที่คุณเลือกไป มัน เป็นชีวิตของคุณต้องการจริงๆ หรือคุณไปลอกคนอื่นมา เนื่องจากผู้ชายประเภทนี้ ก็เขาจะเรียกว่าเป็นผู้ชาย sigma มีความเป็นตัวของตัวเองเต็ม 100% ครับ แล้วเขาจะพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของตัวเอง แล้วก็จะไม่ลดละไม่ยอมแพ้จนกว่าจะ ได้เป้าหมายที่ต้องการนะครับ แล้วแน่นอนเมื่อเขาเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆ เขาก็มั่นใจตัวเองแบบสุดๆ และแน่นอนความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดจากการคิดไปเอง แต่เกิดจากการลงมือทำ ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นะครับ การฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่ขาด เรียนรู้ไม่ขาด เขาก็จะเป็นคนที่ มีฝีมือมีของ แล้วก็ทำให้เขามั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้น คนประเภท sigma ก็คือคนที่กล้าพูดคำว่าไม่ อะไรที่คิดว่าไม่ใช่เขาก็จะบอกไม่ อะไรที่เขาไม่อยากทำเขาก็จะตอบไม่ คนที่ไม่ต้องการคบ ไม่ต้องการข้องแวะด้วยเขาก็จะเดินจากไป มันง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วเขาเป็นคนที่รักสันโดษอยู่เงียบๆคนเดียวได้ แล้วอยู่ได้อย่างสบายมีความสุขด้วย เขาอาจจะมีกลุ่ม เขาจะเลือกเฉพาะกลุ่มที่ เสริมสร้างพลังให้กับเขา กลุ่มที่รักเขา กลุ่มที่ไว้ใจเขา กลุ่มที่จงรักภักดี และเขาจะปกป้องคนกลุ่มนั้นอย่างเต็มความสามารถ เพราะว่าการที่จะหาคนที่รักเราจงรักภักดีต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นในยุคนี้หรือยุคอื่น มันก็เป็นเรื่องยาก และถ้าเราเจอกลุ่มคนแบบนั้น เราจะปกป้องเขา เราจะยอมเป็นผู้นำ ยอมรับใช้เขา นั่นคือความคิดของ sigma ต้องการความจงรักภักดี ขั้นสูง ความเป็น sigma เขาจะพูดน้อย นะครับ เงียบซะส่วนมาก เพราะว่าต้องคอยฟัง คำพูดแต่ละคำเนี่ยก็จะมีความหมายที่ ลึกซึ้ง ไม่พูดพร่ำไปเรื่อย แล้วที่สำคัญ เขาพูดสิ่งที่เขาทำแล้วเขาทำมันจริงๆ และข้อสุดท้ายคนที่เป็น sigma อารมณ์จะต้องนิ่งสงบ คุมอารมณ์ได้ดี EQ เยี่ยม นะครับ มันจะทำให้เขา แข็งแกร่งขึ้น นะครับ นี่คือเส้นทาง ผู้ชายแข็งแกร่ง พันธุ์หายาก เรียกว่าโคตรแข็งแกร่งเลยครับ มันเปรียบเหมือนผู้ชายที่ ร่างกายกำยำล่ำสันถือมีด ขนาดใหญ่ พร้อมที่จะต่อสู้กับสิงโต ด้วยความมุ่งมั่น ใช่ พร้อมบวก ไม่ว่าศัตรูจะเป็นใครเขาพร้อมจะ ลุยไปกับมัน เขาคือ sigma ผู้ไม่แคร์สังคม ผู้เป็นตัวของตัวเองสูง และ ผู้ที่มีเสน่ห์ดึงดูด เนื่องจากเขาเติมเต็มในตัวเอง ผู้หญิงจะชอบผู้บางคนจะชอบผู้ชาย sigma เพราะ sigma จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา จะไม่เสแสร้งทำสิ่งที่ตัวเองไม่เป็นออกมา เขาจะทำสิ่งที่ตัวเองเป็นออกมาเท่านั้น นั่นแหละคือผู้ชาย sigma ผู้ชายที่โดดเดี่ยวสันโดษ แข็งแกร่งและเป็นตัวของตัวเอง คุณพร้อมจะเป็นผู้ชาย sigma ไปกับผมหรือยัง ถ้าถูกใจกดติดตามช่องนี้เลยครับผม